สวัสดีครับผมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ตัวกลม trader อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาวันนี้นะครับเรามาลุยดิจิตอลกันนะครับเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่ดีนะครับช่วงบ่ายๆนะครับ ก็ใครชื่นชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงวันนี้เป้าหมายยังคงเดิมนะฮะชนะ 2 ไม้ติดหยุดแพ้ 2 ไม้ติดหยุดนะฮะผมได้ตีแนวไว้บ้างละนะครับ ตรงนี้ต้องตามมาเก็บเนื้อนะฮะ จริงๆ ตรงนี้เป็นกรอบ sideway นะครับ ผมตี trend line ระยะสั้นไว้ ถ้าแท่งต่อไปน่าสนนะฮะ แนวนี้ก็น่าสนนะครับ เป็นแนวต้านเก่าซึ่งเป็นแนวรับใหม่นะฮะ ตอนนี้เราก็มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า มี gap กระโดดนะ ผมว่าคู่นี้ยังน่าสนอยู่นะครับ ถ้าวิ่งขึ้นไป ถึง trend line ระยะสั้นนะฮะ มีโอกาสกดลงได้นะ แต่ถ้าไม่ถึงต้องปล่อยผ่านนะครับ ถึง SMA 5 ยังเสี่ยงนะ ต้องเข้าไปถึงแนวต้านนะครับ ต้องถึงแนวต้านนะ SMA 5 ยังไว้ใจไม่ได้นะ มีโอกาสปิดเป็นเขียว 1 แท่งได้ เพราะฉะนั้น แท่งนี้ก็ขึ้นไปจริงๆด้วย ถ้าไม่มี gap กระโดดนะฮะ มีโอกาสกดได้นะ ส่วนคู่อื่น ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ มีคู่ไหนอีกนะครับ ไบนารี่ 76 นะไม่ไหวนะ ผมว่าที่แนวรับแนวนี้น่าสนนะฮะ ตรงนี้เป็นแนวรับอีกหนึ่งแนวกราฟเล่นด้วยนะครับ แล้วก็มีเส้น grid อยู่ด้วย 1 เส้นนะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสนะฮะ มีโอกาส แต่ความเสี่ยงคือแนวซ้อนนะ มีแนวซ้อนอยู่แนวหนึ่ง แต่ถ้าได้ราคาดีตรงเส้น grid นะฮะ ก็มีโอกาสนะ มีโอกาส ตรงนี้เป็นกรอบ sideway นะฮะ กรอบพักตัวกรอบ sideway น่าสนนะ ถ้าถึงเส้น grid หรือที่ปลายไส้นะฮะ มีโอกาสกดได้ ถึงไหม ขอเส้น grid นะ ไหวไหม โอเค มา เกือบถึงเส้น grid นะฮะ แล้วก็มี reject นะครับ มี reject ผมยังคิดว่าแต่ได้ราคาไม่ค่อยดีนะ แต่ยังน่าลุ้นอยู่ว่าจะไหวหรือเปล่า นะครับ แต่ถ้าได้ราคาที่เส้น grid เนี่ยผมยังพอโอเคนะฮะ แต่ตอนนี้ <laughs> ก็ต้องมาลุ้นดูว่าอย่านิ่งก็แล้วกัน เพราะว่าเป็นกรอบ sideway แต่มีแนวซ้อนอยู่ ไม่น่าจะรอดนะฮะแบบนี้ลงมายาวๆแบบนี้แล้ว เอ้ามีโอกาสนะฮะโดนปลายไส้ดันขึ้นไปไหวไหม ไหวไหมแบบนี้ โอเคโอ้ย ดีนะที่ลงมาถึงปลายไส้แล้วมี reject นะฮะเพราะว่ากดแล้วได้ราคาไม่ดีรีบกดไปนิดนึง นะครับเพราะฉะนั้นออเดอร์แรกนะครับผ่านพ้นไปนะครับออเดอร์แรกผ่านพ้นไปเป็นกรอบ sideway นะฮะเป็นแนวถนัดมีเส้น grid ด้วยนะครับ มา ไปแล้วนะครับออเดอร์แรกเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับถ้าอีกออเดอร์หนึ่งชนะก็จบงานนะครับถ้าแพ้ก็ไปต่อนะ <laughs> ถ้าแพ้ก็ลุยต่อนะครับเพราะฉะนั้นกรอบ sideway ผมว่าวันนี้กราฟเป็นกรอบ sideway ค่อนข้างที่จะเยอะนะ เพราะฉะนั้นเป็นแนวถนัดนะฮะกรอบ sideway เป็นแนวที่ผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับ คู่นี้ไส้ยาวมากนะครับต้องลงมาเก็บด้านล่างเลยนะผมว่าแนวรับแนวนี้น่าสนนะ แต่ไส้ค่อนข้างยาวไปนิดนึงนะ เสี่ยงนะครับเสี่ยงไส้ยาวแบบนี้มีโอกาสปิดเป็นแดงเต็มแท่งได้เขาเรียกปิดแก๊ปไส้นะครับแบบนี้ยังเสี่ยงนะ คู่อื่นตอนนี้ เดี๋ยวนะ จริงๆ GY คู่นี้น่าสนนะถ้าวิ่งขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง คู่นี้ทะลุแล้ว ผมอยากได้ตรงนี้เหลือเกินเป็นรูปแบบกลับตัวนะฮะเป็นแหนบคู่ แต่แท่งนี้ต้องขึ้นไปถึงแนวต้านนะถึงจะมีโอกาสกดได้ ถ้าไม่ถึงแนวต้านต้องปล่อยผ่านนะถึงไหม ไม่ถึงปล่อยผ่านนะฮะ ไม่ถึงปล่อยผ่าน คู่นี้ถ้าปิดใต้ ไส้นะมีโอกาสลงต่อนะครับ ต้องดูว่าแท่งนี้จะจบตรงไหนถ้าจบใต้แนวนะมีโอกาสลงต่อ คู่อื่นยัง ไม่ชัดสักเท่าไหร่คู่นี้จะจบตรงไหนถ้าแท่งนี้จบใต้แนวนะมีโอกาสลงต่อโอเคแบบนี้น่าสนนะ จบไหน จบใต้แนวจบใต้แนวไหมโอเค น่าสนนะฮะขอเส้นกริดนะ ถ้าขึ้นไปถึงเส้นกริดหรือถึง SMA 5 นะครับมีโอกาสกดได้นะแต่ตอนนี้จะขึ้นไปถึงหรือเปล่า <laughs> จะขึ้นไปถึงหรือเปล่าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่กราฟนิ่งๆนะกราฟนิ่งๆต้องราคาดีนิดนึงนะ ต้องจ้องกันหน่อยต้องจ้องกันนะไม่น่าจะขึ้นไปละแหมขึ้นไป reject หน่อยก็ไม่ได้ นะครับแต่ยังมีลุ้นอยู่นะยังมีลุ้นอยู่สำหรับแท่งถัดไปนะ คู่นี้ผมว่าเขาน่าจะขึ้นมาหาแนวต้านด้านบนนี้ละ นะครับตรงนี้เป็นต้านอีกต้านหนึ่งนะฮะก็มาลุ้นดูว่าจะขึ้นไปถึงหรือเปล่า AU ก็ไม่ถึงแนวนะ GC น่าสนนะ ผมว่า GC น่าสนนะ GN ยังน่าสนอยู่ถ้าแท่งนี้จบใต้แนวจบไหน จบใต้แนวไหมโอเคแบบนี้ขอเส้นกริดนะฮะ ขึ้นไปไหมเส้นกริดครับเส้นกริดครับเส้นกริดครับไปอีก ไปอีกเจ็กไหม เจ็กไหม เฮ้ยอย่านิ่งสิ อ่ะแบบนี้ปล่อยผ่านนะโหไม่มี reject เลยถ้ามี reject ผมกดลงแล้วนะเนี่ย พรวดขึ้นไปเลยแต่ไม่เป็นไรนะฮะมันไม่มีสัญญาณสุดท้ายนะครับเพราะไม่มีสัญญาณสุดท้ายคือสัญญาณการ rejection ก็ปล่อยผ่านนะครับปล่อยผ่าน นะครับเพราะฉะนั้นสัญญาณ reject สำหรับผมถึงค่อนข้างที่จะสำคัญนะค่อนข้างจะสำคัญเพราะว่า ถ้าไม่มีสัญญาณบางทีผมก็ไม่อยากกดนะครับสัญญาณมันคือการที่ บ่งบอกว่าแรงซื้อแรงขายจะเข้าณตอนนั้นหรือเปล่านะฮะขึ้นไปยาวเลย แม่ดีนะไม่กด <laughs> GC ยังน่าสนอยู่นะถ้าจบบนแนวนะ แต่ถ้าจบกลางแนวปล่อยผ่านโอ้โหยโอ้โหยลงมาได้ยังไงเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย แนวนี้น่าสนนะแต่ยังไม่ใช่แท่งนี้นะครับ ต้องรอแท่งหน้านะ แต่กรอบไซด์เวย์กรอบนี้น่าสนนะ AU นะฮะ AU ต้องรอนะ AU ต้องรอมีโอกาสนะครับที่แนวต้านเป็นกรอบ sideway G N ขึ้นไปถึงนู่นยังลงมาได้โอ้โห GC ไม่ไหวแล้วนะฮะโอ้ GC ไส้ยาวเหลือเกินปล่อยผ่านนะครับEG break แนวไปละ รอนะครับรอ AU ก็รอนะ AU ก็รอที่แนวต้านแนวนี้นะผมว่ามีโอกาสได้ลุ้นนะได้ลุ้นได้ลุ้น ผมว่ายังค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะที่แนวต้านแนวนี้นะครับมีเส้นกริดด้วยแล้วก็มีรูปแบบกลับตัวนะครับของ price action ยืนยันแนวด้วยว่าแนวค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับแต่ราคานี่ต้อง ราคาต้องเส้นกริดเลยนะถึงจะมีโอกาสนะครับ ถ้าไม่ถึงเส้นกริดก็อาจจะเหนื่อยหน่อย ส่วนคู่อื่น <laughs> เปิดคู่ GN ทีไรนี่ แหม ลงมาจนได้นะครับ ตอนนี้มีอยู่ 2-3 คู่นะครับที่น่าเล่นผมว่าคู่นี้เขาอาจจะวิ่งขึ้นไปหาแนวต้านด้านบนแล้วนะ แนวนี้นะครับแนวต้านแนวนี้มีโอกาสนะครับที่จะส่งกราฟลงแต่ต้องรอนะต้องรอนะครับ ไม่เล่นนะ คู่นี้ก็ไม่ คู่นี้ยังไม่เบรกแนวนะ ต้องเบรกไส้ไปก่อน GN ก็ยังไม่ได้เบรกไส้นะ มีไส้ตรงเนี้ย มีแนว โอ้โห แทงเบลเริ่มเลย <laughs> อันนี้เป็นแท่ง mother bar นะ เป็นแท่ง mother bar มีโอกาสนะ ถ้ากราฟเล่นกับแนวนี้นะครับ ปิดแล้วก็กระโดดขึ้นไปถึงนู่นเลย แต่ผมว่าแนวนี้อาจจะมีแรงนะ อาจจะมีแรง เดี๋ยวตีแนวไว้ก่อนนะฮะ กราฟเล่นไม่เล่นไม่รู้ว่าแต่ตีแนวไว้ก่อน ถ้ากราฟเล่นด้วยก็มีโอกาสเข้าออเดอร์นะ AU ยังน่าสนอยู่นะ ส่วน GY ก็กรอบ sideway นะ ถ้าปลายไส้มีโอกาสกดได้ แต่แท่งนี้เราเบรกไปละนะครับ โอเค EG เบรกไปแล้วนะฮะ รอ ตอนนี้เสือซุ่มรอเหยื่ออย่างเดียวนะฮะ เราได้ที่กำบังเรียบร้อยแล้วนะครับ บรรจุกระสุนเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือจังหวะยิงอย่างเดียวนะฮะ ว่าเราจะยิงได้จังหวะไหน ก็ต้องนั่งรอไปก่อนนะ ต้องนั่งรอไปก่อน เหยื่อยังไม่ผ่านมาข้างหน้าเราก็ยังต้องนั่งรอไปก่อนนะครับ แต่ผมยังคิดว่าแนว กรอบไซด์เวย์แนวเนี้ยยังน่าสนอยู่นะ ลงมาที่แนวรับก็มีโอกาสกดขึ้นได้นะฮะ เบรกแนวไปแล้ว อันนี้ก็ยังไม่เล่น นี่ก็ยังไม่เล่น คู่นี้ก็ไม่เล่นนะ GY เนี่ยกรอบสวยนะ แต่แนวมันกว้างไปนิดนึงนะฮะ คือแนวกว้างๆแบบนี้ต้องได้ราคาดีนะ ต้องราคาเส้นกริดหรือที่ราคาปลายไส้เลยนะ ถ้าไม่ถึงราคาปลายไส้มีโอกาสปิดเป็นแดงใหญ่ได้เต็มแท่งนะฮะ ปิดแนว นะครับ ตอนนี้กราฟยังไม่เอาอะไรสักอย่างเลย จะเล่นก็ไม่เล่น จะไปก็ไม่ไป คือแท่งนี้ถ้าทิ้งไส้น่าสนนะ คู่ EJ เนี่ยอยากให้เขาเบรกขึ้นไปนะครับ จะได้ตามเทรน ตรงนี้ก็ยังไม่เล่นนะ ไปเบรกขึ้นไป ก็ยังไม่เบรกนะ ก็ยังปิดกลางน้ำกลางแนวอยู่ นะฮะ GY มา ขอเส้นกริดเลยนะ ถึงไหม ถึงไหม คือผมอยากได้เส้นกริดอะ กลางไส้แบบนี้ผมยังเสียวเป็นแดงเต็มแท่งนะ ลงมาไหม ถ้าแค่นี้ผมยังไม่กล้ากดนะ เอาไหม ไม่เอาอะคือผมอยากได้เส้นกริดเลยอะ <laughs> ผมกลัวเขาปิดเป็นแดงใหญ่เต็มแท่งหนึ่งแท่งนะครับ แล้วก็แพ้ <laughs> แล้วก็แพ้ เบรกขึ้นแบบนี้น่าสนนะ EJ ส่วน AU นะถ้าวิ่งมาหาแนวรับนะ หรือเขาจะเล่นกับรับนี้นะ จริงๆรับนี้มันเป็นรับย่อยนะ แต่ก็น่าสนอยู่นะรับย่อยรับนี้ ไหวไหม ไหวไหมโอเค เดี๋ยวนะ คู่ไหน เป็นไง ลงมาปลายไส้นะฮะ ถ้าถึงปลายไส้มีโอกาสกดขึ้นได้นะที่แนวรับแนวนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะฮะ ไหวไหมไม่ลงมานะ ขึ้นไปรับแรงขายซะละ ปลายไส้ครับ มาไหม มาไหม มาไม่ถึงปลายไส้นะยังไม่อยากกดนะฮะยังเสียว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 นิดนึง แล้วก็ขึ้นไปจริงๆด้วยเป็นไง อ่ะ E J น่าสนนะ ถ้าแท่งนี้จบบนแนว อ้าวอ่ะจบเป็นกลืนกินก็ได้นะ เอาไงครับ AU น่าสน กลืนกินไหมไม่ขึ้นไป แต่ยังติดแนวซ้อนนะ ยังติดต้านเก่านะฮะ เอ้า กดไม่ติดนะฮะ ราคาขึ้นไปดีมาก แต่ กดไม่ติด ไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ไม่ติดก็ไม่เป็นไร เป็นกลืนกินนะฮะจังหวะเมื่อกี้เดี๋ยวแท่งนี้เป็นไง โอ้ยโชคดีนะที่กดไม่ติด แหมถ้ากดติดนี่แพ้เนี่ย ผมบอกว่าเขาติดแนวต้านซ้อนนะฮะ อันตรายดีนะที่กดไม่ติด ผมว่าต้านเนี้ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะ ขอเส้นกริดเลยนะฮะถ้าวิ่งขึ้นไปมีโอกาสกดได้นะ ถึงไหม ไม่น่าจะถึงถ้าไม่ถึงแท่งนี้ก็รอแท่งถัดไปเอ้าเฮ้ย มีโอกาสนะ ไป สุดๆไหมสุดๆไหม โอเค เอานะฮะ จริงๆอะผมอยากรอที่เส้นกริดนะ แต่ตรงเนี้ยนะครับเขาขึ้นไปแล้วมีจังหวะน่านไงว่าแล้วเชียว ใจร้อนรีบกดนะฮะแต่ผมเห็นเขามี รูปแบบกลับตัวนะฮะมี price action ยืนยันแนวอยู่ ไม่น่ารอดนะฮะแบบนี้ ได้ราคาอ้าวมีลุ้นนะฮะมีลุ้น โดนเส้นกริดตบลงมา เฮ้ย โอ้โห แม่ คือวันนี้รู้สึกเลยว่าตัวเองใจร้อนนะฮะ รู้สึกเลยว่าใจร้อนแล้วก็กดรีบกด นะครับออเดอร์แรกก็รีบกดออเดอร์นี้ก็รีบกด ออเดอร์ก่อนหน้านี้ก็รีบกดดีนะไม่ติด โอเคนะฮะก็ น่าจะพอแค่นี้แหละนะฮะชนะ2ไม้ติดนะฮะเก็บกำไรไปได้นะครับ500กว่าเหรียญก็ถือว่าพอละนะฮะรู้สึกวันนี้ค่อนข้างที่จะ ใจร้อนนิดนึงนะครับราคาไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่ารอราคาแล้วมันไม่ได้ราคาที่ต้องการรีบกดไปหน่อยดีนะที่ไปโดนเส้นกริด ทุบกลับลงมานะครับก็ เป็นส่วนเทรนที่กรอบ sideway นะครับส่วนเทรนที่กรอบ sideway เพราะฉะนั้นมือใหม่ก็ลองวิเคราะห์ดูว่าการตีแนวการเข้าออเดอร์เป็นยังไงนะครับ แล้วยังไงก็ค่อยมาเจอกันในคลิปถัดไปนะครับก็ฝากไว้นะฮะสำหรับ ท่านไหนที่ต้องการเปิดบัญชีเทรด IQ Option สามารถกดสมัครลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับมีลิงก์เปิดสมัครไว้ให้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปต่อๆไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอพักไว้ก่อนนะรู้สึกว่าตัวเองรีบกด นะครับก็ดีนะที่ชนะ2ไม้ติดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไงเจอกันคลิปถัดไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ